ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ กิฟมาจะมารีวิวบ้านเองค่ะ เมื่อกี้กูจะอัดคลิปแล้วเว้ย แต่กิฟเผลอไปกดตรงลบมานะคะเลยคลิปเลยหายนะ อันนี้กิฟจะรีวิวไม่ละเอียดนะคะเพราะว่ามันเยอะมากบ้านมันหลังใหญ่พอสมควร แล้วก็ จะขอบอก บ้านมันใหญ่มากกิฟรีวิวไม่หมดนะคะ ใครแบบ รีวิวได้เยอะๆแบบไม่เหมือนเกี่ยวนี่นะคะก็บ้านหลังใหญ่พอนะ นู เฮ้ยฝั่งนู้นกี้ยังไม่ไปดูนี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พายเรือนี่นะตรงสูงๆตรงนี้ก็จะเป็นสนามนะคะที่มันเป็นหมุนๆน่ะ หมุนๆน่ะ จะไปเข้าบ้านกันเลยดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นที่เกิดนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะมาทุบออกนะคะเพราะว่ามันเกะกะหน้าบ้านนะคะ เรามานี้นะคะแถวๆบ้านนะ กิ๊บยังไม่ดูปราสาทตรงนู้นเลยอ่ะ อู้ ยังมีก็อ๋อนู่ฝั่งนู้นจะเป็นพวกในเมืองนี่ไงแต่ตรงนี้เป็นบ้านเรานะคะ วันนี้ตรงนั้นก็จะเป็นสนุกตรงนี้เป็นบ้านเราเอง ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นสวนหย่อมๆนะคะสวนหย่อม ทางนั้นเป็นประตูนะประตูไปขี่นั้นไปนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะพาไปดู อันอื่นต่อนะคะ ตรงนี้นะที่ไม่ได้ยินเสียงว่ามันคือมันจะมีวัวอยู่ตรงนี้นะคะตีไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้คนสร้างก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นสวนดอกไม้นะคะ อันนี้กิฟรีวิวเร็วๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวกิฟสร้าง อันนี้เพิ่ม เหลือหนึ่งอ่ะ นี่นังเขีย ประมาณนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นสนามตรงนี้ก็จะเป็นน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะแก ยังเป็นที่กระโดดเอง ก็จะปัจจัย ไหน บุ๋ม บุ๋มบุ๋มบุ๋ม มันเป็นที่นอนนะคะมีมามนั่นนี่นะตรงนี้นี่อะไรเนี่ย ปุ่มอะไรไม่รู้สวิตช์ไฟละมั้ง ช่างมันเถอะตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูทางเข้านี่ทางเข้าตรงนี้ก็มีนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ช่องตรงที่นั่งแบบคุยกันนี่มันเป็นทีวีนี่นะยังไม่เปิดเรื่องนะแล้วก็จะมีเตาผิงอะ ไว้มานั่งแบบ คิดว่าตรงนี้มันต้องเป็นในนั้นแน่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ บล็อกจาก Nether อะเออนั่นแหละ เดี๋ยวกิ๊บลองดูดีกว่า ไม่พัง ไม่พังแล้วมันของมันเยอะตัวนะ ท่านไหนคิดว่าแล้วว่ามันต้องเป็นบล็อกของ Nether แน่นอน นะ ประมาณนี้นะคะตรงนี้เป็นทีวีเนาะ ตรงนี้เอาลืมคลิปแรกไม่ได้รีวิวห้องน้ำนะคะไม่เป็นไร อ๋อนี่ไม่ใช่ห้องน้ำค่ะนี่เป็นห้องไปตรงนูนาคลิป ขี้เกียจรีวิวเพราะมันเล่นยากนะคะตรงนี้ที่เห็นกันอยู่ๆนะคะก็คือ ห้องหนังสือก็จะมีเล่นนั่งเดี่ยวนั่งคู่นะคะ นั่งคู่แบบคู่รักตัวจริงเงี้ยจุ๊บเราเล่นคู่เหมือนเดิมนะคู่ ห้องหนังสือรีวิวอย่างรวดเร็ว ก็นี่จะเป็นทีวีอันหนึ่งนะ โอ้ยเสียงใครเหยียบ เต้นหนูอะ ปิด ตรงนี้รีวิวอย่างว่ารีวิวแล้วอันนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำนี่เองนะ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นฝาเปิดฝาปิด อันนี้มันกดแบบประมาณนี้นะที่เปิดแล้วก็นี่เป็นแต่น้ำ อาบน้ำรู้สึกสบายใจ รู้สึกสบายใจ ความวันนี้ กับวันนั้น คำที่พูดว่า รักใครจงใจ ใครข้างใน คำว่าที่ยอดเธอ น่าจะคิดไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเหมือนกันเนอะ ที่เป็นทางบรรลุเธอนะคะบันไดไปชั้นสอง นะคะประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นต้นอ้อยนี่ไงต้นอ้อย มันเป็นห้องอาหารนะคะนี่ก็เป็นทางเชื่อมต่อกันกับห้องอาหารกันนะ เห็นไหม เห็นไหมจะเห็น <coughs> เจ็บคอ ที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะเจ็บคอนะ ก็เป็นไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนี่เอง ตัวนี้เป็นเตาผิงเอง เตาผิงแต่ไม่มีโคให้นะเดี๋ยวติดโคกันเอาเองนะ นี่ก็เป็นตู้เย็นเองค่ะ ประมาณนี้เนาะ ในช่องอาหารเขาเสกอาหารมาให้เพราะนะบางอันคิดว่าเสกแบบไม่ใช่ใส่ของกินอะของทุกอย่างอะนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับบ้านนะ กิฟให้ดูกิฟให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวกิฟให้ดูในอยนะ มันไม่ใช่โซนอาหารอย่างเดียวนะ ชั้นสองกับชั้นแรกนะกิฟจะทำเป็นสอง part นะคะ ไปดูเดี๋ยวไปดู part ที่สองกันทีหลังนะคะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย